เปิดภาพฟิตติ้งสามีเงินผ่อน โอเคเลย ขวัญไม้เคมีมันเลิศมาก มาแล้วสำหรับภาพฟิตติ้งละครน้ำดีสามีเงินผ่อน จากบทประพันธ์ของกรุงยอฉัตรที่ทางเชนส์2561นำมารีเมคใหม่ ซึ่งจะออกอากาศทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 โดยเพิ่มสีสันให้ละครเข้มข้นมากขึ้น กับทัพนักแสดงคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นนางเอกคนสวยขวัญอุสามณีประกบคู่กับพระเอกหนุ่มไม้วริศร่วมด้วยฟิล์มรัฐภูมิ ไอซ์อามีนา มิ้นท์ณัฐวรา โดยเวอร์ชันนี้ได้มีผู้กำกับฝีมือดี ติ๊กวศินีมานั่งแท่นกำกับถ่ายทอดตัวละครโรแมนติกดราม่าอีกด้วย ซึ่งบรรยากาศในการฟิตติ้งนักแสดงในเรื่องต่างพกพลัง inner มาปล่อยของหน้าเซตกันแบบรัวๆ ท่ามกลางบรรยากาศการฟิตติ้งแบบ social distance ณ สตูดิโอแดสตูดิโอแบงคอกโดยมีพี่ชอสายทิพย์และเอสวรลิศมาคุมเข้มหน้าจอมอนิเตอร์เช็คความเรียบร้อยด้วยตัวเอง ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว ดาราเดลี่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ